สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูเกียร์นะคะ ผมชื่อเด็กชายอะไรครับ
วัฒนาวิจารพอครับ
ชื่อเล่นน้องอะไรครับ
น้องผู้ผาครับ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
น้องน้องของขวัญ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องของขวัญค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมานำเสนอนะคะ กิจกรรมตุ๊กตาเทียบสีนะคะ เพื่อเป็นการฝึกประสาทสายตานะคะ การฝึกการสังเกตนะคะ แล้วก็การเทียบเคียงสีนะคะ วันนี้น้องทั้งสองคนนะคะจะมาทำให้ดูกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวครูเกียร์ขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันแรกเลย แผ่นเทียบสีนะคะ อันนี้ก็คือแท่นวางนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันนะคะนำตุ๊กตา ไปวางตรงสีของตัวเองก่อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ ของ อ่า ของภูผามีสีอะไรบ้างครับลูก
สีชมพูครับ สีเหลืองครับ
ของขวัญมีสีอะไรบ้างคะ
สีฟ้าค่ะ สีเขียวค่ะ
เก่งมากเลยอ่าต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนำตุ๊กตาไปเทียบสีนะคะอ่าเริ่มเลยค่ะ
อันนี้น่าจะอันนี้
โอ้ เด็กๆเทียบสีกันแล้วเก่งมากเลย ต่อไปคุณครูมีผีเสื้อนะคะ อ่า คุณมีผีเสื้อมาให้เด็กๆเลือกนะ ใครจะเอาตัวไหนนะ อ่า ภูผาตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี
ตัว้นี้
กับตัวนี้นะ อ่า น้องของขวัญ อ่า สองตัวเลย อ่ะ คนสองตัวเลยก็ได้ อ่า เดี๋ยวเกียร์จะให้ของขวัญนำตุ๊กตามาเทียบสีนะคะ กับผีเสื้อว่าอันไหนใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ อ่า ของขวัญทำให้ครูเกียร์ดูหน่อยค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เทียบสีนะคะกับผีเสื้อแล้วนะคะ เก่งมากเลย วันนี้คุณครูนะคะและน้องทั้งสองคนนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณครับ
บ๊ายบาย